ผู้ชายคนนี้เป็นแฟนของฉัน เขาเป็นคนขี้ขี้เหนียวมาก
นี่ครับเรียบร้อยแล้วครับ
เงินแต่ละบาทของเขา
เท่าแก่ครับ
กว่าจะออกจากกระเป๋าได้
ต้นหอมนี้แถมให้ผมนะ
มันไม่ใช่เรื่องง่ายเลย
เฮ้ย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 
ขอแค่เขาได้ประหยัดเงิน วิธีไหนเขาก็ทำหมด พี่กินเสร็จแล้วยัง
กินเสร็จละ
ไปงั้นกลับบ้านกัน พี่หนูอยากดูฟาสต์เก้าอ่ะ
ได้สิ กลับไปดูที่บ้านนะ
ที่บ้านไม่มีฟาสต์เก้านะ
ไม่เป็นไรงั้นก็รออีกสักสองสามวัน ดูเรื่องไปก่อนแล้วกัน อ่ะกับข้าวที่คุณสั่งไว้
เอ้าทำไมมีแค่ไก่ของเดียวเหรอคะ
ผมยังไม่หิวเมื่อกี้ผมเพิ่งกินขนมปังไป ผมว่าละว่าคุณต้องกินไม่หมดแน่ๆเลย อย่ากินทิ้งกินขว้างสิ
ฉันว่าแล้วว่าคุณยังไม่ได้กินข้าวแน่ๆ กินให้หมดนะ อย่ากินทิ้งกินขว้างล่ะ
ซื้อผักไปหนึ่งร้อยยี่สิบเก้าบาท ซื้อแชมพูไปสี่สิบเก้าบาท ค่าไฟหนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ดบาทค่าน้ำสี่สิบหกบาท ทั้งหมดสี่ร้อยสี่สิบห้าบาท
อืม นี่คุณ ที่คุณประหยัดเงินขนาดเนี้ย จะเก็บเงินไว้หาเมียน้อยเหรอ
จะบ้าเลยคุณพูดอะไรของคุณเนี่ย ไปไกลๆเลย
คุณคิดว่าคุณขี้งกขนาดเนี้ย อนาคตของฉันจะมีความสุขไหมนะ
อย่ามาเซาซีได้ไหมไปเล่นที่อื่นเลยผมจะทำบัญชี
โอเค
จู รีบๆเก็บของกลับบ้านสิ
ตั๋วรถตอนนี้เต็มหมดแล้ว จะกลับยังไงล่ะพี่
นั่งรถต้องใช้เวลาตั้งแปดชั่วโมงต้องนั่งเครื่องอยู่แล้ว ผมได้จองตั๋วไว้ละคุณรีบเตรียมตัวเลยนะ ผมมีเงินเก็บอยู่สามแสนเอาไปรักษาพ่อคุณก่อน ถ้าไม่พอยังไงเดี๋ยวผมจะหาให้ไม่ต้องกลัวนะมีผมอยู่ทั้งคน ไป
ฉันก็เพิ่งตระหนักได้ก็ตอนนี้แหละ ว่าสิ่งเล็กๆที่คนอื่นเขามองไม่เห็น นึกไม่ถึงเลยว่าจะสามารถแก้ปัญหาเรื่องใหญ่ๆได้